สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจในวิธีพึ่งตนเอง วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับจุลินทรีย์น้ำนมครับผม วันนี้เราได้นมจากโรงเรียนของลูกมา ง่ายๆครับ วิธีการทำ ก็แค่มาหมักใส่น้ำตาลใส่โยเกิร์ตแล้วก็ทิ้งไว้ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เมื่อหมักได้ประมาณสัก3 เดือน ส่วนที่เป็นนมที่เป็นไขมันก็จะลอยขึ้นข้างบน ส่วนที่เป็นน้ำจะอยู่ตรงกลาง และนอนก้นใต้สุดจะเป็นส่วนของแป้ง ถ้าเพื่อนๆมีนมอะไรก็ได้ อย่างเช่นเป็นนมผงอย่างเงี้ยที่มันหมดอายุแล้วหรือนมโรงเรียนที่หมดอายุแล้วใช้ได้หมดครับ อย่าไปทิ้งมีประโยชน์ นมไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมถั่วเหลือง นี่เอามาใช้ได้ครับ สรรพคุณของเขาก็คือ ถ้าเรานำไปฉีดผลไม้จะทำให้ผลไม้เรา หวานหอมกรอบ แต่ถ้าเรานำไปฉีดพวกผักสวนครัวก็จะทำให้ผักสวนครัวมีความหวานแล้วก็ความกรอบเพิ่มขึ้น อย่างเช่นถั่วฝักยาวอย่างเงี้ย มันก็จะกรอบขึ้น โอเคครับสำหรับวิธีการทำ เรามาเริ่มกันเลย เราจะใช้ นม 1 ลิตร น้ำตาล 50 กรัม แล้วก็ โยเกิร์ตนมเปรี้ยวหรือยาคูอะไรก็ได้ที่มันมีพวกจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส น้ำตาล 50 กรัม เอาง่ายๆครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตาชั่งก็ 1 ช้อนแกงนี่แหละครับ เท่ากับ 10 กรัม ก็ใช้ทั้งหมด 5 ช้อนแกง ก็จะได้ 50 กรัม เริ่มต้นใส่น้ำตาลไปก่อนเลยครับ ตัวนี้เราจะใช้น้ำตาลนะ เราจะไม่ใช้ กากน้ำตาล เพราะว่า เราต้องการให้เขาเป็นสีที่ใสเพื่อที่จะได้แยกชั้น ได้ แล้วก็ โยเกิร์ต โยเกิร์ตเนี่ย ใส่ไป ประมาณ 1 ช้อนก็ได้ หรือจะใส่ทั้งขวดก็ได้ แล้วแต่เรา เอาเป็นว่าขอให้มันมี เชื้อสำหรับการตั้งต้น เดี๋ยวเชื้อเขาจะเดินของเขาเอง โยเกิร์ตมันเป็นก้อนก็จะลำบากหน่อย ถ้าเป็นพวกยาคูหรือนมเปรี้ยวมันเป็นน้ำก็จะไหลปื๊ดลงไปเลย โอเค โอ้ เราใส่ไปประมาณ 1 ช้อน 2 ช้อนนั่นแหละ ใส่ไปประมาณ 2 ช้อน เสร็จแล้ว เราก็ ผสมให้มันเข้ากัน ครับแล้วก็ นำไปตั้งไว้ ในร่มไม้ในป่า ไม่ต้องไปวางตากแดดนะ ทิ้งไว้3 เดือนสภาพก็จะ แปลงร่างออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ ที่หมักมานานแล้วละน่าจะสัก 6 เดือนได้ สำหรับวิธีการใช้นะครับ ให้เราดูดเอาเฉพาะช่วงที่น้ำที่ใสเนี่ยออกมาใช้ โดยทำวิธีกาลักน้ำก็ได้ เดี๋ยวเราทำให้ดู ตัวนี้เราจะใช้ที่ดูด เอาส่วนที่เป็นน้ำนะ เต็มแล้วเราก็ยกฝั่งนี้ขึ้น หอมครับผม หอมตลอดเลย ได้แล้วครับ ปิดฝาก่อนเดี๋ยวหก ส่วนที่ค้างก็คืนไป ส่วนที่เป็นไข่ขาวๆเนี่ย ถ้าเราเอาไปด้วยมันจะไปอุดตันพวกระบบหัวฉีดของเรา วันนี้เราจะใช้ป๊อกกี้ในการฉีดถ้าเอาไขมาก็จะมาติดตรงหัวฉีดเรา สำหรับวิธีการใช้นะ อัตราส่วนผสมที่ใช้ก็คือ1 ต่อ 100ปึ๊บเอาไปฉีดผลไม้ของเราแต่ถ้าผลไม้ พวกเปลือกบาง ก็จะใช้อัตราส่วนที่บางหน่อย ในนี้มีน้ำอยู่500 ซีซี กับครึ่งลิตรแล้วเราก็จะใช้จุลินทรีย์นี้5 ซีซีก็เป็น1 ต่อ 100ปึ๊บ โอเค หอมมากเลยครับ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ไปเดี๋ยวเราไปฉีดกัน หลังจากผสมเสร็จแล้วมาเราก็จะมาฉีดใส่มะละกอกันเลย ฉีดไปที่ผลของเขาเลยครับ เพราะว่าเปลือกเขาหนาอยู่แล้ว ก็จะทำให้เขากรอบแต่ถ้าสุกก็จะหวาน แต่ถ้ากินดิบเอาไป ทำส้มตำก็จะกรอบ ชุ่มฉ่ำ โอเคครับ อ่ะ ฉีดใส่เสาวรสด้วย เสาวรสจะได้หวาน ไป ครับ อย่างกล้วยนี่ก็ฉีดได้ครับ ปั๊บปั๊บ กล้วยตัวนี้ <laughs> กล้วยพันธุ์พื้นบ้าน ปลูกตั้งแต่สมัยคนเฒ่าคนแก่ ได้พันธุ์มาปลูกครับ โอเค กล้วยเราก็จะกรอบ อ่ะ นี่มะเขือพวงครับ กรอบๆเลย กินกับน้ำพริกกะปิ หรือจะเป็นผักบุ้งนี่ก็จะทำให้ใบและก้านเขากรอบมากขึ้นครับ โอเค ไป next station ครับ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจู ห่อไว้ ก็ฉีดไปที่ใบมันเลยครับ ใบหรือก้านใกล้ๆนี่แหละ ให้เขาดูดไป อย่างชะอมอย่างนี้ก็ฉีดได้นะครับ ยอดเขาก็จะกรอบด้วย อ่ะ อันนี้ส่งไป นี่ ฉีดไปที่ใบเนี้ย มันก็จะไปส่งผลที่ลูกเนี้ย ฉีดที่ใบเนี้ย มันก็จะถูกดูดน้ำเลี้ยงมาที่ลูกเนี้ย อ่ะ นี่ครับผลไม้ป่า บักกะทกรกป่า กินได้ครับเนี่ย สุกละ ไม่ได้ปลูกครับ นกมาปลูกให้ ขอบคุณนกนะ ฝรั่งของเรา โอเค อ่ะ อย่างไชยาเนี่ย ไชยานี่ก็ฉีดได้นะ ถ้าเราต้องการให้ผักของเรามันกรอบและหวาน ฉีดไปที่ใบของเขาเลยครับ โอเคครับ ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ผลผลิตเพิ่มปริมาณแป้ง แล้วก็เพิ่มความกรอบความหวานความหอมขึ้นมา ถ้าเรานำไปฉีดข้าวหลังจากที่เขาตั้งท้องเสร็จแล้วสัก 10 วัน ก็จะทำให้เม็ดข้าวมันมีปริมาณแป้งเยอะขึ้น ก็คือจะเม็ดใหญ่ขึ้น ก็จะได้น้ำหนักมากขึ้น ก็ใช้ได้ครับ พืชผลอะไรต่างๆที่มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราจะใช้นะ ไม่ใช่ว่าจะไปใช้ตอนไหนก็ได้ มันขึ้นอยู่กับช่วงของผลผลิตที่เราต้องการด้วย โอเคครับ ปุ๋ยง่ายๆ ราคาถูก ใครๆก็ทำได้ครับ เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ